ปลื้มจากไม่เลิกอยู่เด้อเด้อไม่พอสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนหัวใจจริงน้องแต่เราเป็นแม่ห่างน้อยก็บ่ได้สอนงานบ่ก็เลยอกหักสิน้องบอกกล้าไปใจก็ในตัวเองแม่ห่างอย่างเฮาฉันอยากจะมองสาวๆตัวเองที่มาจากแต่จากแต่อยากแต่ว่าจริงบ่จริงอ่ะอยากแต่ว่าน้องมองเห็นเพียงถูกคนเห็นก็เป็นแม่ห่างอย่างที่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห่างจะคอยเจ็บปานละลอยได้บ่ โอนาที่อายมาจากการแม่น้ำมันที่เปอร์เซ็นต์นะเรื่องแม่หานั้นบ่อีเป็นความเดียวแม่นอายบ่เสียกะตาน้อยที่อายมาจากน้องร้อยคำพูดถึงต่างยังอายตรงแม่หางให้ตรงทางว่างามคำและคำเอประวัตินาเคยเคยพอเอ้ยค่ะ จริงใจต้องการเห็นไฟอีหลีนอบอกสิหนออย่ามาพนำอย่าทำสนะเปิดเผยมาเลยนะเนื้อชนิดแค่เสือว่ากันกันถามประสบการณ์น้องก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีการบอนนะคะอยากรอยังคนอยากรอมาขอไปเป็นคู่สาวมาขอกับน้องอีนะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเอาว่าพี่บ้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกระตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักสวนกันอ้าวโอ้ยฮะว่าอันละพานมาโดนเดินคนนี้เป็นโสดมาหลายปีความเปลี่ยวระเดียวมีบางวันเดินทางมาขอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันนี้ออกจะตั้งเป็นดับเบิลหากับพ่อแค่เลยต้องแน่ ที่มาเอาแนวกับแม่ห้อง กันนา
แจ็คกี้ เจ้าเป็นแม่ห้างบ่
อยากรออยากคนอยากรอมาขอไปเป็นคู่สักมาขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวเดียวก็ว่าพี่บ่ฮักว่าเหี่ยวมาเล่นปักเดียวกะตากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักโสดจริงจัง โอ้นาอันแม่หางวัดอันดับพานโลกมาโดนเดินคนที่เป็นโสดมาไล่ไปขอเปียระเดียวมีบ้านละนาเดินทางมาพอแต่มารักมารูปหล่อกันนี่อ๋อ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 
เต็มที่เลย
คันนี้อ๋อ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  ป้า
เจ้าไปออยเอาลูกเจ้าไหม
เป็นหยังล่ะ
มันก็เห็ดคักถึงมัน แป้นเป็นยังวะล่ะ โอ้
เออ
ก็ไหนจักบาทโอ้เน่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  แม่นบ่ นั่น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 
โอ้นั้น พอได้ฮอดแบงค์ร้อย
ฮุบฮุบ โอ้
โอ้ยเห็นแบงค์ร้อยแล้วแล่นกายแบงค์เศร้าเลยว่ะ
จะเป็นคือกันกับหัวหน้าเนาะ
หัวหน้าใด
หัวหน้าบอย
คันเห็นแบงค์เศร้าละคอยยาง
แบ่ง
คันเห็นแบงค์ร้อยละลูบนี่ลู่ใส่เลย
ปาด พัดนี่ฮอดอังเปาผู้ได้แล้วนะ
เฮ้ เฮ็ดซ้ำนี่ก็ได้แบ่งพันทีเดียวเนี่ย
โอ้ย เจ้าเฮ็ดบ้างนี่ ว่าเป็นโอนเข้าบัญชีเทละสองหมื่นพุติ
อาจารย์ เล่นดนตรีหยังก็ได้ให้ผมตีลังกาเนี่ย
อาจารย์ขอลองเถอะและตนคนเบิ่งเนี่ย
เอาตัวเอง
ฮะ
เขาก็มี skill การเด้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
มี ลองไหมล่ะ
บนเวทีก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เออ
เวทีมันใหญ่แต่ถ้าเวทีหกฟุตนี่เต็มที่เลย แต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้สู้กันเลย ปกติจะแข่งกันเด้าบนเวทีหกฟุต ตลอด ช่วงนี้ งานใครงานมัน
โอ้ โอ้หอดพัทยาบ่นอกข่อย
วันนี้จะไปพัทยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันตีสาม
เพลงเขากลับบ้านเช้านะวันนี้เขากลับบ้านเช้า
เดี๋ยวเจอกันตีสามที่พัทยา
ตีสามเลย
เดี๋ยวตามไป
น้ำไปอีหลีเด้อข่อยวาน
คันเดอจักตั้งเป็นดับเบิลหากับพ่อแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนว กับแม่ห้าง จ้า เดี๋ยวมันสิบ่ฮอด พัทยา